เพจดังซัดกลับเบิร์ดแฟนแตงโม จากกรณีมีกระแสข่าวว่าเบิร์ดมีแฟนใหม่แล้ว หลังกระแสข่าวลือว่าเบิร์ดมีแฟนใหม่ เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ตอบกลับระบุว่า เพจอะไรนะบอกเรามีแฟนใหม่แล้ว เขาเอาสมองหรือส้นตีนคิดครับ ก็คิดได้เนอะ คนคุยกูยังไม่มีเลยทุกวันนี้พยายามอยู่กับเพื่อน ไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียว งานนี้ก็ชัดเจนว่าหนุ่มเบิร์ดยังคงไม่มีใครตามที่ข่าวลือออกไป แต่ถึงแม้ว่าจะมีใครก็ไม่ผิด เพราะเบิร์ดก็ต้องเดินหน้าต่อไป สำหรับเบิร์ดเชื่อว่าแตงโมจะอยู่ในใจเบิร์ดตลอดไป ล่าสุดเพจกูอีแฉก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ป้องกันตัวเองเก่ง ทีป้องกันแฟนไม่เห็นจะเก่งแบบนี้เลย แฟนถูกใส่ร้ายหาว่าไปท้ายเรือ จนตกเรือตาย นิ่งได้ ทนได้ เฉยได้ ไม่เห็นมีปัญญาฟาดกลับบ้าง สภาพแฟนและภาพลักษณ์พังยับเยินเละแค่ไหนก็ทนได้ นิ่งได้ก็คนตายไปแล้วเนาะ แต่พอตัวเองดิ้นเก่งไม่มีแฟนหรือมีแฟนใหม่ ไม่มีใครว่าหรอก เพจยังเห็นใจด้วยซ้ำ สงสารที่แฟนเขาตายอย่างไม่ยุติธรรม เพจยังคอยอวดเคยชมเขาเลย แต่หลังๆมาทำไมไม่อินกับเขา ดูเหมือนเขาแค่อยากขายของ แค่เห็นเรื่องนี้มันเป็นข่าว แค่มานำเสนอต่อ แค่เอามาลง แค่นี้ทำไมดิ้นเชียว ทำไมไม่ดิ้นแบบนี้ให้แฟนที่ตายไปแล้วบ้างล่ะ แต่แค่เพจไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบ ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับดาราสาวคนนึง ทุกคนมูฟออนไวทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ตอนเป็นข่าวดังมีแต่คนพยายามเข้ามาเกาะกระแส เสมือนจะช่วยจริงจัง แต่ตอนนี้กลับพากันมากลับลำ บางคนเห็นใจไอ้คนทั้งห้าคนก็มีทั้งๆที่ก่อนหน้าแทบจะพากันกำหมัดใส่เนาะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ